สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน และสวัสดีเพื่อนๆ สมาชิกชมรมรถไถทุกท่านนะครับ แล้วก็ผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาแนะนำการตั้งผานนะครับ เบื้องต้น ให้ไถได้สวยแล้วก็ไม่หงุดหงิดครับ ทำไมมันไถแล้วมันเป๋มาก ไถแล้วต้องเลี่ยงหางตลอด ตูดบิด วิ่งนี่รถไถตูดบิด ทำไมมันหนักแท้ หนักรถ โอเค วันนี้เราก็จะมาดูเลยครับ เทคนิคของกอล์ฟลูกชาวนานะครับ อันนี้ก็ไถมาได้สองสามบิ่งนะครับนี่ ดินเหนียวครับ ดินยังไม่คายน้ำดีเท่าไหร่ครับ ไถดะนะครับนี่ ดะนาครับ มาเอาฤกษ์ครับ ไถนาให้ตา ดูดินครับนี่ ไถมาแล้วมันเหนียวจับปั้นได้เลยครับ เป็นก้อนนะครับ รอแห้งจักนิดนี่จะไม่ค่อยเป็นก้อนครับ <coughs> โอเค ขี้ไถก็จะสวยนะครับ จะสาดเสมอกันครับ เดี๋ยวพามาดูก่อนที่เราจะไปตั้งผาน ให้ดูลักษณะ สังเกตดูนะครับนี่ <coughs> ก่อนจะเข้ามาดูสอนตั้งผานให้ดูรอยไถครับ โอเค ดูการสาดนะครับนี่ เห็นไหม มันจะสาดเสมอกันครับ ประมาณนี้ครับ อันนี้เป็นผาน 6 เนาะ ผาน 6 ใบ 24 ครับ มันก็จะเข้าเกือบเหมือนผาน 4 เลย ผาน 4 พวกรถไถรุ่น L นะครับ เข้าลึกอยู่ครับ นี่การเก็บข้างคันนา โอเค เราไปแนะนำการตั้งผานกันต่อ โอเค ขั้นตอนแรกเลยนะครับ มาดูสลักแขนขวาก่อนเลยครับ เบื้องต้นเลย ผานรุ่นนี้คือเป็นนี่ ผานพรวน รุ่นนี้ครับ ตราช้าง เป็นของ MU49 ใบ 24 ครับ แขนขวาครับ ผมจะใส่สลักตัวแรกนะครับ รูตัวแรกครับ โอเค ส่วนด้านซ้าย ซ้ายจะใส่รูในนะครับ นี่ รูในครับ จะช่วยให้การไถนี่เบารถครับ ถ้าใส่รูนี่นะครับ ไถไม่ได้นะครับ มันจะดึงรถครับ ผานคือผานมันต้านเยอะเกินไปครับ ใส่รูในครับ ได้สองอย่างแล้วนะครับ แล้วก็การตั้งผาน ดูนะครับนี่ ใบผานครับ ใบตัวสุดท้ายครับ ก็เกือบเสมอขอบล้อพอดีครับ ก็อย่า ไม่ต้องเสมอเป๊ะแล้วครับ เข้าในขอบล้อนิดหนึ่งครับ เพราะว่าการไถนี่ ก็ให้ประมาณนี้ก็ได้ครับ นี่เล็งประมาณนี้ ประมาณนี้ครับ ไม่ต้องให้เสมอเป๊ะครับ ให้เข้าในผานนิด ให้เข้าในยางล้อนิดหนึ่งครับ นี่ประมาณนี้ เห็นไหม ทำไมต้องไม่เล็งผานเสมอขอบยางพอดีเลย เพราะว่าปกติแรงฉุดของผานนะครับ มันจะดึงรถนิดหนึ่งครับ แล้วก็มันดึงนิดหนึ่งก็พอดีครับ มันจะไม่กินหัวคันนาครับ มันไม่มีที่จะไถตรงเป๊ะขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าถ้าเจอดินเหนียวๆนี่มันดึงรถแน่นอนครับ ต่อให้เราตั้งผานได้ 100% ขนาดไหน โอเค ต่อมาก็มาดูคัดท้ายนะครับ ชัดไหม นี่คัดท้ายนะครับ องศาคัดท้ายครับ เล็งตรงไปกับรถเลยครับ ตัวนี้ก็ นี่ครับ ให้มันขนานตรงไปกับรถเลยนะครับ อย่าให้มันไปขวาไปซ้ายครับ เพราะว่าถ้ามันไปขวามันก็ไม่วิ่งเป็นเส้นครับ มันก็จะไม่ได้ทำงานของมันครับ ถ้ามันตั้งเบี่ยงไปขวาหรือเบี่ยงไปซ้ายครับ โอเค พอรู้เรื่องอยู่นะครับ แล้วทีนี้การตั้งผานเวลาไถนะครับ สูงต่ำใบหน้าครับ คือเรามาตั้งเอาหน้างานนะครับ ตั้งยังไงก็ได้ครับ ให้มันกินเท่ากัน หมายถึงว่าใบหลังได้กินดินเท่าไหน ความลึกใบหน้าก็ควรจะกินให้มันเท่ากันครับ เวลาไถไป เพราะว่าถ้าใบหลังกินเยอะ ถ้ากิน เอาสมมุติใบหลังกินเยอะ ใบหน้ากินนิดนึง ใบหน้านี่กินนิดเดียว การสาด การกินคำของมันนะครับ มันจะคำไม่เท่ากัน การสาดมันก็จะไม่เท่ากัน มันก็จะทำให้เป็นขี้ไถไม่เสมอละครับ ควรจะให้กินเท่ากันครับ ก็ต้องมาตั้งดูเอาหน้างานแต่ละคนนะครับ ของผมก็ลอยนิดนึง ลอยอยู่ประมาณ 4 นิ้ว 5 นิ้วครับ สำคัญนะครับ นี่ใบหน้าก็จะได้กินคำเท่ากันให้กันครับ การกินหนาเงี้ย จากใบสองมาใบหนึ่ง ใบหนึ่งมาล้อนี่ก็ควรจะให้ได้กินคำเท่ากันเหมือนกันครับ หน้านะครับ แล้วก็ความลึกก็ควรจะให้ได้กินคำเท่ากันครับ ถ้าอธิบายเหมือน เพราะว่าถ้างั้นดินจะสาดไม่สวยครับ แล้วก็องศาผานก็คือนี่แหละครับ แขนด้านซ้ายเนาะ มาใส่รูนี่ครับ เพราะว่ามันจะทำให้เบารถ แล้วก็ผานไม่ค่อยดึงครับ เราจะวิ่งตรงเลยครับ ถ้าใส่รูนี่ลองได้ดูเลยครับ ถ้าใครมี ลองดูเลยครับ ถ้าไถได้ก็ แต่ผมไถไม่ได้ครับ ทำยังไงก็ไถไม่ได้ รถดึงมากเลยครับ ดึงแล้วก็ เอาเป็นว่าไถไม่ได้ครับ เปิดหน้าไปก็เบี้ยวแล้วครับ อันนี้ก็เป็นของ MU49 นะครับนี่ ก็มีอะไรสงสัยก็เข้ามาถามกันได้นะครับ นี่ก็สังเกตดูดิ ใบหน้ากระรอกก็จะประมาณนี้เนาะ แต่ไม่ต้องสนใจอะไรมากครับ เอาหลักๆ คือเอาใบข้างนี่ดีกว่าครับ ถ้าผานมันเป็นของรุ่นมันเองนะครับ มันจะพอดีครับ เล็งใบหลังครับ อันนี้ที่ตั้งทำไมต้องบอกให้เล็งใบหลังกระรอกนี่ไม่ให้พอดีเป๊ะนะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่กระทู้ไอ้ตัวนี้มันจะหล่นอยู่แล้วครับ มันจะชนหัวคันนาอยู่แล้ว ก็ประมาณนี้ครับ สำคัญนะครับ ดูคัดท้ายด้วย คัดท้าย นี่ครับ มันจะตรง ให้ตรงไปกับรถนะครับ ขนานไปกับรถครับ สังเกตดูคัดท้ายผมนี่ อย่าให้มันเป๋ขวาครับ เป๋ซ้ายครับ เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้าย เพราะว่าคัดท้ายจะทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพครับ โอเค คลิปนี้ก็คร่าวๆ แล้วครับ เดี๋ยวก็คงจะ คลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้แหละครับ ยังไงก็ถ้ายังไม่ติดตามก็ฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แหละครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็ MU49 จะใหญ่กว่า 50 แรงนะครับ น้ำหนักก็เยอะกว่า เพราะฉะนั้นลงนาก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับ MU49 ถ้าใครจะซื้อ